โอเคสวัสดีครับนี่คือเกม MountYourFriends อีอันนี้อยู่กับพี่ขวัญครับ KNCraZy นะฮะ
อีอี
แล้วอยู่กับผมโบ๊ทคุง
สวัสดีค่ะ
Steve Family นะฮะ
อ่าฮะ
วันนี้จะมาลบกับพี่ขวัญใช้สมอง มา เกมนี้ผม บอกแล้วผมขั้นเทพครับ ไม่เคยเล่นกับใครมาก่อนด้วย
โอ้ โห
อวดก่อนอวดก่อนเอาตัวเองฉลาดก่อนฮึบ
ไปก่อนได้เปรียบ
เออ จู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  อ๋อเป็นไงล่ะ เราเป็นชายเราต้องแข็งแรง
อะไรล่ะเป็นชายทำไมเหมือนจะมากันซีนมากๆเลยนะ
เออ เขียนสิเอ้ยทำไมกระโปรง <laughs> โอ้ดูหน้าดิ
เฮ้ย พี่เล่นไม่เป็น
เป็นหมู
โหน่ารักใช่ปะล่ะ
โอ้แม่ง
เออแต่
ผมไม่คิดว่าพี่จะทำเอาหมูมาจริงๆนะเนี่ยโอ้ดูกล้ามซิกแพคครับ
ก็พี่ว่ามันน่ารักไงพี่ก็เลยเอามันมา
อย่ามาแตะตัวผมอย่ามาแตะตัวผม อย่า
มันไม่
โอ้
แค่นั้นแหละ
ดูนี่ดูนี่
ทำไมมีตัวดำๆด้วยอ่ะ
บดตุงบดตุงดูฮะอะไรตุงท่านผู้ชมคงรู้ฮะ อึ๊บ แล้วเกมนี้ผมเก่ง
ติดไว้ติดไว้ติดไว้ เอาขึ้นไปดีเอา A ขึ้นไปอ่ะไม่ก็เอา W เหวี่ยงขึ้นไป
ผมอ่อนในพี่ขวัญเฉยๆ
อ๋ออ่อนในพี่เฉยใช่ปะ
ใช่ นี่ผมอ่อนให้
โอ้ โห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 สเต็ปเทพอ่ะ ทำไม เฮ้ย23วิแล้วเร็ว 20
โอ้ยผมอ่อนให้พี่ผมอ่อนให้เฉย
อ๋อแล้วครับอ๋อแล้วครับนะโบ๊ทคงจะแพ้เคนเคซี่หรือเปล่าฮะ 18วิแล้วค่ะ
โอ้ พี่ขวัญผมบอกผมอ่อนให้ผมเล่นอย่างนั้นแหละ
อืมอ๋ออ่อนให้เฉยใช่ปะเออแล้วพี่ก็ทำอะไรของกูเนี่ยน่ารักไง
ดูหน้าหมูดิ
บอกเลย
ชุงกิ้งกุงกิ้งคุกิคุกิ
ดูแบบ อาโนเนะฟาดหัวไปทีนึง
อย่ามาแตะตัวผม
เออ ฟาดหัวไปทีนึง
อย่า
เอาต่อให้สุดกับโบ๊ทไปเออเงี้ยไปเลย
โอ้โห ดูไว้มีเทคไทยด้วยโหหล่อตัวนี้หล่ออะ
โอ้ตอนนี้หล่อมาก
แล้วจะไป
จะแต่งมาแค่ตัวเดียว <laughs> ไปดิ
มัน
สไลด์เหรอเทพเหรอ
อ๋อเราอย่าให้เสียชื่อ Steve Family ฮะ
โอ้โห
อ้าว มือเอเอเอ
แขนสั้นไง
เข้าใจพี่ผมเป็นคนแขนสั้น
เอาจะตกค่ะ
ขอติดหน่อยลูกพ่อ
เออขึ้นไปดีดี
ผมมาคันเทพผมมาคันเทพผมบอกแล้ว อ้าวเวรกรรม
ขึ้นอีกหน่อยอีกหน่อย แค่นั้นแหละบอสอ่อนอ่อนอ่อนให้ผู้หญิง
ไม่
อ่อนให้ผู้หญิงไม่ต้องกันซีนเลย
พี่ อ่ะอ่อนให้
ไม่ไม่ไม่ ไอ้บ้า ต้องเดินแบบคนเมาอะเออไปอย่างเงี้ยแหละอะไรวะเอส
ลั่นลั่น
โหดูมันนะแล้วให้คนแบบว่าหมูยิ่งขึ้นยากๆอยู่
พี่ขวัญไม่ใช่ ก็พี่บอกให้ผมเอานิดหน่อยนิดหน่อยไงอย่ามาแตะตัวผม
โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วแบบ อ้าวแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย ดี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 โอ้ตาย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 กูแพ้แน่
ท้องแข็งแล้ว
เฮ้ยแตะแตะแตะหน่อยเขาแตะหน่อย เขาแตะหน่อย
ดูกล้ามสิบแปดครับ
ได้ละ
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนองอะ บอกแล้วผมชำนาญเรื่องการเล่น
ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดี
ผม จะติดทำไมล่ะครับ โอเค
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ
ท่าเท่มากดูท่า
เออแน่นอนพี่
กำไข่อยู่พอดี
เออ
เออไม่ต้องมาทางนี้ก็ได้มันต้องมาไม่ต้องมาทางนี้ มันจะพยายามมาไหมวะ เออเดี๋ยวก็ไปกลับเดี๋ยวไปกลับบ้านไป
เออ
เดี๋ยวอย่าให้เคนเคซี่ไปกันนะฮะคุณจะรู้โอ๊ย
เกม
มันเดินยากจังวะ
นี้ต้องใช้สมองนิดนึงครับเพิ่งเล่นครั้งแรกเราก็ใช้สมองเป็น ดูแลเก่งอะ
ไม่มีสมองก็ได้เกมเนี้ย
โอ้ไม่สมองเล่นยังไงพี่
ก็แค่มีมือก็เล่นได้แล้ว
เอออึดอึด
ไอ้เมาส์เวียงดิ อ้าวเอติดอีกโอ้ย
เอา30 วิ พี่ขวัญแพ้ผมแน่
ขอเตะขาหน่อย เตะ <laughs> ขึ้นดิขึ้นดิ
ล่วงมีกด W กด
ไอ้เหี้ย
W ดิกด W ดิกด
เดี๋ยวนะ
W ทำเวียงตัวเวียงเวียงตัว
เดี๋ยวก็ลุกดิ ไม่เอาเหวี่ยงไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวล่วงอ่ะ
เอาแล้วครับ18วิครับไม่ทันแล้ว
เอา ตายแล้วตายแล้ว
เอาเลย
เอ W
เร็วเร็ว
ดีดีดี
เชียร์เชียร์โอ้โหยังแบบยังรอดได้อะ
เอาไปก่อนนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ลำบากแล้วผมลำบากแล้วครับ
ผมกลัวตายอะ
ผมลำบากแล้วฮะ ดูเสียงเลย
ลำบากอะไรวะทางคุณแม่งขึ้นยากทางคุณแม่งขึ้นง่ายอะตาย
เอ้ยทางผมวางแผนไว้ไง
ก็ทางแกมันขึ้นง่าย
ดูเสียง ดูเสียงมาเลย
ดูดิ
เออ
โอ๊ยกัดไข่ฉันทำไม
พี่มีไข่ด้วยเหรอวะ
นั่นไงไข่ไม่ต้องมาทางนี้ไม่ต้องการเราไม่ต้องการเราไม่ต้องโอ้โหยังจะมาอีกนะ โอ้ยตายแล้วล่ะ โอ้โหไหวไหมเนี่ยเรา
เอาสูงสูงไว้เออสูงไว้เออ
ตาย โอ้โห ถ้ามันจะเอียงขนาดนั้นแล้วก็ฉันคงไปไหนไม่ได้แล้วแหละชาติเนี้ย ดูดิ โอ้ my god โดนเด็กรังแกค่ะโอ้โบทตุงแม่งรังแกอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เวียงเวียงเวียง
อ่ะเออเออ เชียร์เชียร์ขาดใจ
อย่าดิ อย่าเชียร์แบบนั้นเชียร์แบบนั้นมันไม่โอเคกูตกใจ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยอะไรวะ ตกใจคิดว่าปล่อยหลุดเลยอะไรอย่างงี้เร็วๆๆๆเอาลูกไป
เอาเฮ้ยทันทันเอ้ยทันทันทันเอาติดติด
ดีดีดีอ้าว
เอาเอาเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวพี่เออเอาแยกแยก
อ้าว
ผมไม่ถูก เอาละครับ เราจะไม่
ไม่ต้องมาทางนี้แล้วนะไม่ต้องมาทางนี้แล้ว
รังแกพี่ขวัญนะฮะ
ขึ้นสูงๆเลย
เออ
โอ้โหแม่งเทพว่ะ
เออแน่นอนพี่ เรา
เทพไปป่ะเทพไป
เล่นเกมทุกวันเราต้อง เนื้อ เราต้องรู้
ชินปุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่ผมเร่งเร่งเหมือนพี่แหละ เจ้าชนะพี่
<laughs>
เออ เออ
ไม่อ่อยให้หน่อยดิอ่อยให้หน่อยแบบสัก10 วิค่อยเดินมาอย่างเงี้ย
อ๋ออย่าปล่อยอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้ย
บ้าแล้ว
ไม่ตลอดอ่ะ
บ้าแล้ว
กูจะไหวไหมเนี่ยอ๋อ S A S A
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ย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 ลูก ไปไปไป เฮ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะแล้วจุดนี้ค่ะ
อย่ายอมแพ้พี่อย่าเขาดูถูกผู้หญิงอ่อนแอเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหว
หมูมีกล้าม หมูมี
หมูพี่ S S S เอ้ยเฮ้ยต้องเขา
เชี่ย พี่เป็นทาซานเหรอเนี่ย
จะโหดนะคะคุณ D D A D A D A พี่จำปุ่มไม่ได้ว่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอจับหน่อย เอ๊ะ16 วิจะไหวคะ
กันแล้วกันแล้ว
เอ้ยมันไปไม่ได้แล้วอ่ะอ้าวไปอ่ะเราขึ้นไงอ่ะ
กันเสร็จแล้ว กันแล้วไง
ตันอ่ะ บอส บอสไม่ขี้โก
ผมวิน บดคุงวิน
ง
บดคุงวินเย้
แม่งโดนกันมันขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้โห
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาแก้ให้พี่ขวัญแก้ตาดีกว่าครับมา ready เลย มาเริ่ม
โอ้
มา เฮ้ยเราต้องมีมา พี่ขวัญ แมงมุมแมวเมียว
อะไร
อุ้ยแมว
เอาเลยแมวอยู่เกาหัวไงนะ
เฮ้ยน่ารักกระต่ายมีแมวเนี่ย
หยี
ดูตึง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 
ตึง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 พอแล้วอยู่แค่นั้นแหละ ไม่ต้องมาทำไมอีกทางเนี้ยฮะ อ่ะ ก็ยังคงจะกันเหมือนเดิมนะฮะโห
อย่าแตะแมว
เดี๋ยวขาเตะหน้า
อย่าแตะแมวนะอย่าแตะแมวนะ
เอาขาเตะหน้าเลย
อย่านะอย่านะ
เราก็ไปกันบ้างดิคะเขากันเราได้ฝั่งอย่างเดียวเหรอเราก็ต้องกันเขาบ้างดิ
โอ้โห
<laughs>
พี่ขวัญ
มาดิมาดิมาดิเอาคืนน่ะ
เอาคืนเหรอ
มาดิไอ้ดำมันไม่ได้ใส่กางเกงในสีม่วงด้วยนะ
อาเบะ โลกนี้มันสีม่วง ฮึบฮึบอ๋ออย่างเงี้ยเหรอฮึบจุ๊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 บเป็นไงล่ะยังไงล่ะรอบนี้เราขึ้นได้สูงกว่าครับ
โอ้โหสเต็ปเทพ
ไม่ได้อะมันเตี้ยไปอะท่านผู้ชม
ไม่ถึงไง จะเอาแขนดิเอาขามันก็ต่ำดิ
หนึ่งฮะแล้วก็ ไม่ได้ฮะ
มันจะกันปีนอีกแล้ว
โอเค มันต้องมีการวางแผนนะ
21 วิ
ต้องมีการวางแผนนะ
ไม่ต้องหรอกแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ เออ
เครียดเลยครับรอบนี้เครียดครับ
นั่นแหละ ดัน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  อึ๊บ D A ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวรอผมก่อน เดี๋ยวผมกำลังขึ้นไป
กด enter enter เลย enter เลย
ไม่มีทางฮะ
เจอ แค่นี้ต้องชำระแค่นี้ต้องชำระชำระใช่ไหม
ผมจะไป แค่นี้ต้องชำระ ไม่ชำระต้องชำระ
ชำระ
ดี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  เฮ้ย <laughs> ล่วง เฮ้ยเอส อึ๊บไม่ได้เหรอทำไมไม่ได้อ่ะ
เวรกรรม
เอออย่างเงี้ยแหละ
เวรกรรมแล้วไปอย่างเร่งด่วนฮะ
เฮ้ย หัวทิ่มอะโอ้โหโบ๊ทแม่งมาอย่างเท่อะ
ไปอย่างเร่งด่วนฮะ ไปอย่างเร่งด่วนนะวีด ฝึบ
โอ้นิด โอ้ยทำไมขึ้นไวอะ
เอ้าแน่นอนพี่
ตานี้เท่อะ โอ้โหจับไข่บอสอี โอ้โห เฮ้ยเท่เท่เท่ เอาแม่ไม่ไหวแล้วฮะ
เทแต่มันไม่ถึงลืมนี่หว่าไม่ถึงโอ้โหไปฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยไม่ดูว่าตัวเองถึงหรือเปล่า
เออต้องไปฝั่งหนู <laughs> ใช่ใช่ใช่ วายวายวายโอ้โห โอ้โหต้องไปฝั่งนู้นอย่างเดียวเหมือนกันนี่หว่า ไม่ไหวแล้ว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 ไม่ไหวจะเคลียร์
สงสารแกะว่ะสงสารแพ้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูเวลาน้ำหนักแต่ละคนเนี่ย
<laughs> ไม่เราหุ่นดีเว้ยเออ ไม่ต้องรับน้ำหนักเราหรอกเราหุ่นดีแล้วอีโบ๊ทอ้วน
หุ่นดี ดูซิแพคตัวเองเนี่ย
<laughs> ดูหน้าก็รู้แล้ววะ เฮียหน้าหมูด้วย เอ้ยขึ้นดิวะ
เออ
เออ มันต้องเปลี่ยนเป็นตัว
กด A ออกกด A ออก
ออกอยู่แล้วแน่นอนอ่ะขึ้นมา เฮ้ยแต่ฉันขึ้นยากว่ะฝั่งนี้มันต้องไต่ไปฝั่งนู้น เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหโห คุณเด
เออฉันสมาธิอยู่ใจเย็นพี่
อ๋อ
ดูเสียงด้วย
เขาเอาจริงนะเขาเอาจริงเขาเอาจริง
ดูเสียงด้วย
เขาไม่ขำนะเขาเอาจริง
ดูเสียงด้วยอย่างนั้นเลย ไม่เอาดีกว่าไม่หนุกมันยังไม่หนุก
เอาไง
W นี่ดิ เพชรอยู่นี่
โอ้
นิดนึงก็ยังดีนิดนึงก็ยังดี
การอีกแล้ว การอีกแล้ว
นิดนึงก็ยังดี
การตลอดอ่ะ
<laughs> ผมเชื่อว่าผมไม่แพ้
ถ้าเคนเคซี่ชนะนี่ก็ บ้าแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้เลยอะ
พี่แพ้ทุกคนเลยเหรอ
แพ้ส่วนมากจะแพ้
กำเดี๋ยวผมอ่อยให้ชนะแล้วก็ได้
จริงจริงจริงแวะไม่ต้องอ่อยหรอก เราต้องวัดกันด้วยฝีมือเว้ย
<coughs> เฮ้ยผมเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันเหวี่ยงไม่ได้อ่ะหืม
ผมเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
จริงป่ะถ้าพี่แพ้แกนี่ก็ฉันแพ้แกไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยว่ะ
จริงๆ
ไม่ฉันต้องชนะรอบนี้ฉันต้องชนะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเคลียร์พี่วายุอีกคนนึงอะ
แปะหัวไว้หน่อยลูก20 วิละ
เออ
ไม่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 โอเคโอเคไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นขึ้น
เอา พี่ขวัญ รู้สึกว่ากรรมใดใครก่อพี่ขวัญเขาตามกรรมตามสนองนะครับเขาเพียงไปทางตัวเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
กรรมใดใครก่ออะ
กลายเป็นว่าต้องไปเดินไกลด้วยมันไม่มีตัวขวางตรงเนี้ย แต่เขาก็ แล้วทำไมมันต้องเป็นแพ้วะ
มันคนสร้างเป็นในนี้เปล่าโกสมูเลเตอร์เปล่า
อ๋อเรียกว่าแบบเป็นแพ้รับบาปงี้เปล่า
แพ้รับบาปมันหนักมันหนักหนักตัวไอ้พวกนี้แหละ
รับน้ำหนักรับน้ำหนักนักกล้าม โบทแม่งขึ้นง่ายอ่ะฝั่งเราแม่งโห ปีนยากเย็น ได้โบทขี้โกงอ่ะ
อ้าวเวรกรรม
อุ้ยโหโคตรสูงเลย จะไปยังไงวะเนี่ย
เอ้ย ช่วงนี้ผมขำได้เกรียนมากอะบอกตรง
จะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วว้า
ฮะ
WA
10 วิพี่ขวัญอยู่ตรงนี้ฮะ พี่ขวัญโดนตรงนี้ผมกันเลยรู้สึกโดนตรงนี้ผมกัน
ใช่ใช่
<laughs> ขำไม่ขึ้นยาก
การนี้ขึ้นยากจริงๆเฮ้ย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 เอาจริงดิ
<laughs> W ดิ
เอาจริงดิ
ผมจะเอาเอจับแล้ว
ต้องกด A ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทันเอา
มันไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย อะไรวะ
เย้ชนะรอชนะรอเย
โอ้ยชนะรอแล้วว่า
้
ไม่ทันแล้ว18 วิเรางอนอ่ะต้องอยู่ตรงเนี้ยแหละ
อย่าท้ออย่าท้อ
มันไม่ทันแล้ว10 วิ9 8 7 6 5 4 3 2 1ว้าสวัสดีค่ะ
มา
ไม่ทันแล้ว แพ้อีกแล้ว
เย้ ชนะแล้ว
เย
โอเคครับทุกคนครับก็สนุกกันพอนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะฮะอย่าลืมกดแชร์คลิปด้วยนะครับบ๊ายบายผมพี่ขวัญขอบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
ดูรอบหน้าครับใครจะมาล้างแค้นพี่ขวัญบ๊ายบายครับผมเป็นแชมป์เย้
ย ครับ บาย